คลิปสอนฟรีการนำเอาโซลาร์เซลล์ไปใช้เองที่บ้านโดยพี่ Mhee Solarcell สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการติดตั้ง แล้วก็วิธีการใช้งาน Power Box หรือว่าชุดนอนนาโซลาร์เซลล์สำหรับใช้งานในบ้านสวนกันครับ นั่นหมายความว่านะครับหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนจะสามารถติดตั้ง Power Box สำหรับใช้ในเถียงนา หรือใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยนั่นเองครับ โดยชุด Power Box รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ สามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้หลายอย่างเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น พัดลม ทีวี หลอดไฟ กล้องถ่ายรูป ไฟฉายคาดหัว โทรศัพท์ และยังสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้อีกด้วยครับ อีกทั้ง Power Box รุ่นนี้นะครับ ยังมีน้ำหนักที่เบามากครับทำให้พกพาได้สะดวก และยังมีระบบชาร์จไฟแบบง่ายๆ ได้ถึง 3 แบบด้วยกันครับ ระบบชาร์จไฟแบบที่1นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ครับเพราะว่าสามารถชาร์จกับไฟบ้านแบบ AC 220 โวลต์ได้นั่นเองครับโดยการชาร์จไฟกับไฟบ้านนะครับจะเป็นระบบ fast charge ครับไฟเต็มเร็วมากครับใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับระบบที่2ครับเป็นระบบที่ทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยประหยัดไฟแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟครับเพราะว่าสามารถชาร์จไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้นั่นเองครับแล้วก็ระบบที่3นะครับเจ๋งสุดๆเลยนะครับในกรณีที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งหรือเราลืมชาร์จไฟเข้า power box มาจากที่บ้านนะครับเราก็สามารถนำเอา power box มาต่อเข้ากับไฟรถยนต์ครับเสียบชาร์จตรงช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ได้นั่นเองครับตรงนี้ทำให้สะดวกสบายมากครับ เป็นไงบ้างครับทุกๆคน Power Box รุ่นใหม่ล่าสุดจาก EcoFlow รุ่นนี้นะครับน่าใช้มากเลยทีเดียวนะครับหมายเหตุนะครับในท้ายคลิปนี้จะมีการสรุปสเปค และก็ราคาของ Power Box รุ่นนี้ไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งพี่หมีบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับเพราะว่ามีราคาเพียงแค่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองอีกทั้งยังมีของแถมอีกเพียบเลยครับเอาละครับทุกๆคนครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับในคืนนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell จะมานอนที่บ้านสวนที่อยู่ด้านหลังของพี่หมีนะครับโดยการนำเอาโซล่าบ็อกซ์รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับพี่หมีจะเอาโซล่าบ็อกซ์รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้แหละนะครับมาใช้จ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสวนทั้งหลังของพี่หมีเลยนะครับเดี๋ยวพวกเราตามไปดูกันนะครับว่าโซล่าบ็อกซ์รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ในบ้านเถียงนาหรือว่าบ้านสวนกันแล้วนะครับโดยในคืนนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell นะครับจะนำเอา Power Box หรือว่า Solar Box รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้แหละครับจ่ายไฟกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านสวนเลยนะครับทุกคนครับ Power Box ตัวนี้นะครับเป็น Power Box จาก EcoFlow ครับ เป็นรุ่น River Max ครับโดย EcoFlow เนี่ยก็เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบ Power Box สำหรับใช้ในงานแคมปิ้งหรือว่านะครับ Power Box สำหรับใช้ในชุด off grid หรือว่าใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนั่นเองนะครับเอาละครับทุกคนครับในคืนนี้ครับพี่หมีจะทำการนะครับแนะนำวิธีการใช้งานเดี๋ยววันนี้จะสอนนะให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเวลาจะใช้งานครับนำเอาโทรทัศน์นะครับมาเสียบกับ Power Box เอาโน้ตบุ๊กเอาพัดลมนะครับเอาวิทยุนะครับหรือว่าเอาหลอดไฟนะครับเอาเนี่ยครับตัวมือถือนะครับรวมทั้งนะครับไฟฉายคาดหัวเนี่ยนะครับเวลาจะเสียบชาร์จกับ Power Box รุ่นนี้เนี่ยใช้งานยังไงนะครับเสียบตรงไหนครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปครับเรามาดูวิธีการใช้งาน Power Box จาก EcoFlow รุ่น River Max กันนะครับซึ่งใช้งานง่ายมากนะครับทุกคนดูไปพร้อมๆกันกับพี่หมีนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว Power Box นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปิดเปิดนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บมันนะครับมันก็จะเป็นการเปิดนะครับเมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับหน้าจอดิจิตอลเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับตรงกลางที่อยู่ในวงกลมเนี่ยจะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่อย่างตอนนี้นะครับบอกว่าเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ 96% นะครับก็เกือบเต็มเลยนะครับต่อมาครับด้านล่างสุดนะครับจะบอกจำนวนวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้งานนะครับส่วนด้านบนนะครับกรณีที่เราชาร์จไฟเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เราชาร์จไฟเข้ากี่วัตต์นะครับด้านนี้นะครับจะบอกเรื่องของจำนวนชั่วโมงที่เหลืออยู่นะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับนี่ก็คือฝั่งด้านหน้านะครับในส่วนของตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับต่อมาครับตรงด้านหน้าตรงนี้ครับที่อยู่ด้านล่างก็จะมีช่องนะครับชาร์จนะครับก็คือช่อง USB นั่นเองครับมีอยู่1ช่อง2ช่อง3ช่องแล้วก็มี Type C 1 ช่องนะครับส่วนตรงนี้ครับจะเป็นช่องนะครับสำหรับใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบ DC 12 โวลต์นะครับอันนี้ก็คือนะครับที่อยู่ด้านหน้านะเนี่ยเปิดออกมานะครับเป็นปลั๊กบุหรี่นะครับกรณีที่เรามีตู้เย็น 12 โวลต์นะครับของรถบ้านก็มาเสียบตรงนี้ได้นะครับด้านข้างทุกคนดูด้านข้างเห็นไหม นะครับด้านข้างอันนี้จะเป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองครับมีให้2ปลั๊กถ้าเราอยากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆเดี๋ยวเราจะต้องเอาปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงตัวนี้ นะครับเอามาเสียบนะครับเข้าที่ด้านข้างนะครับเราจะได้ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนนะครับพี่หมีจะใช้ USB ก่อนเลยนะครับในการชาร์จมือถืออ่ะนะครับเดี๋ยวจะเสียบชาร์จให้ดู ทุกคนนะครับ ปึ๊บนี่ชาร์จมือถือแล้วไฟเข้าแล้วทุกคน นะครับเสียบชาร์จแล้วนะครับ ต่อมาครับต่อมานะครับเราจะใช้งานในส่วนของตัว ไฟ AC ไฟบ้านกันบ้างก็คือด้านข้างนี้ ทุกคนดูด้านข้างนะครับวิธีใช้นะกดเปิดตรงนี้ปึ๊บ นี่พอไฟติดเนี่ยก็ใช้งานได้ละนะครับทีนี้พี่หมีนะครับจะเอา ปลั๊กสามตานะครับตัวนี้นะครับ เอามาเสียบครับจะได้ใช้งานได้หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวพี่หมีเอาปลั๊กสามตานะครับมาเสียบก่อน นี่นะครับปลั๊กสามตา ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับทุกคน นะครับเรียบร้อย ทุกคนดูตอนนี้ปลั๊กสามตาไฟขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเปิดทุกช่องเลยนะครับเปิดทุกช่องเลย เริ่มต้นเลยนะครับเราจะทำอะไรกันก่อนเปิดพัดลมก่อนดีกว่านะครับเปิดพัดลมก่อน นะครับนี่ก็คือปลั๊กพัดลมนะ พี่หมีจะเสียบปลั๊กพัดลมก่อน ปึ๊บ นะครับแล้วก็เปิดพัดลม นี่พัดลมติดแล้ว นะครับพัดลมติดแล้วนะครับเห็นไหมตอนนี้ใช้งาน2อย่างพร้อมกันนะพัดลมนะครับชาร์จมือถือ นะครับต่อมานะครับชาร์จโน้ตบุ๊กบ้างดีกว่า นะครับกรณีที่เอาคอมพิวเตอร์มาทำงานในบ้านสวนด้วยนะครับก็อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะเสียบ ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับตอนนี้ สถานะชาร์จขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับที่โน้ตบุ๊กโอเค นะครับสถานะชาร์จขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับอะไรดี อันนี้ ไฟฉายคาดหัวนะถ้ามาบ้านสวนนะครับหรือว่าเข้ามาในไร่ในนาในตอนกลางคืนนะครับไฟฉายคาดหัวนี่ก็สำคัญมากนะครับหรือคนที่นะครับทำสวนยางพาราอยู่นะครับก็ใช้เป็นประจำนะครับก็สามารถชาร์จได้นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่หมีจะเสียบชาร์จไฟฉายคาดหัว นี่นะครับเสียบชาร์จเรียบร้อย เดี๋ยวคนดูนะ ครับนี่ไฟฉายคาดหัวนะครับเสียบชาร์จเรียบร้อยต่อมาครับทำอะไรอีกสำหรับคนที่อยากจะดูโทรทัศน์นี่ครับโทรทัศน์ นะครับอยากจะดูโทรทัศน์เดี๋ยวพี่หมีลองเสียบโทรทัศน์ให้ดู
ไปเนี่ยแล้วหนูบอกเลยหนูย้ำมากนะ
นี่โทรทัศน์
ตัวเนี้ย12ตัวเนี้ย999 บาทค่ะเฉลี่ยให้แล้วปกติเขาขายตัวละ300แต่วันนี้เฉลี่ยไปเลยนะคะตกต่อตัว83
นะ นะครับดูโทรทัศน์ได้ด้วย
บาท
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้ใช้ไฟฟ้ารวมเท่าไหร่แล้วทุกคนดูสินะครับที่หน้าจอบอกนะครับดูนะฮะทุกคนอ่านตรงนี้ใช้ไฟฟ้ารวมเท่าไหร่แล้วครับ100 กว่าวัตต์แล้วนะเห็นไหม นะครับหน้าจอดิจิตอลจะบอกด้วยนะครับว่าใช้ไฟรวมไปเท่าไหร่นะครับนี่ครับประมาณ100 กว่าวัตต์แล้วนะครับ ต่อมาครับ บางคนชอบฟังวิทยุนะครับอาจจะไม่ได้ชอบดูโทรทัศน์นะครับอยากฟังวิทยุนะครับพี่หมีเสียบวิทยุให้ดู ฟังวิทยุ ฟังวิทยุได้ โอเค นะครับนี่ก็คือในเรื่องของการใช้งานนะครับใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลายอย่างเลยนะครับในกรณีของเครื่องใช้ไฟฟ้ามาตรฐานนะสำหรับบ้านสวนนะครับก็จะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะพัดลมนะครับโน้ตบุ๊ก นะครับชาร์จมือถือ นะครับ วิทยุโทรทัศน์นะครับชาร์จไฟฉายคาดหัวนะครับได้ด้วยหลอดไฟหลอดไฟ นะครับมาบ้านสวนก็ต้องมีหลอดไฟนะครับหลอดไฟก็ เป็นหลอดไฟไฟบ้านนั่นแหละนะครับไฟหน้าบ้านไฟในบ้านต่างๆนะครับทุกคนก็สามารถเสียบชาร์จได้อาจจะมีจะเสียบปลั๊กให้ดูทีนี้หลอดไฟมันจะสว่างจ้านะครับ เดี๋ยวเวลาเราถ่ายรายการแล้วหลอดไฟมันสว่างจ้า นะครับ เดี๋ยวจะเสียบหลอดไฟนะเนี่ยตอนนี้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวจะเสียบหลอดไฟทุกคนดูมันจะสว่างจ้านิดนึงนะ นะครับอันนี้ก็คือหลอดไฟ นะครับแต่ว่ามันจ้าครับมันทำให้นะครับภาพเราเบลอไปหมดเลยเดี๋ยวพี่หมีถอดหลอดไฟออกก่อนแล้วกัน นะครับ ก็เดี๋ยวเอา ไฟฉายคาดหัวเสียบชาร์จไว้เหมือนเดิม นะนี่ก็คือในส่วนของวิธีการใช้งานนะง่ายๆนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าอยากจะเสียบไฟบ้าน ที่ช่องด้านข้างของ Power Box นะครับมันจะมีช่องเสียบไฟบ้าน2ช่องเห็นไหมอยากจะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมๆกันเยอะๆนะครับเอาปลั๊กสามตามาเลย นะครับแล้วต่อนี่ให้ไหมใช้พร้อมๆกันหมดเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานในส่วนของตัวการเสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่านะครับ แล้วพี่หมีอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านะแล้วถ้าในกรณีที่เราจะชาร์จไฟ นะครับจะชาร์จไฟนะครับอยากจะหิ้ว Solar Box นะครับไปใช้ในเถียงนาไปใช้ในท้องนาท้องไร่ไปใช้ในบ้านสวนหรือพกพาติดรถไปเที่ยวแคมปิ้งนะครับเวลาจะชาร์จไฟให้ Power Box มันเต็มเนี่ยนะครับชาร์จยังไงมันมีวิธีชาร์จอยู่3วิธีนะครับก็คือชาร์จไฟบ้านนะครับอันนี้เป็น fast charge นะครับใช้เวลาในการชาร์จแค่1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเต็มนะครับชาร์จเต็มเร็วมากนะครับอันที่2ชาร์จแผงชาร์จยังไงอันที่3ชาร์จไฟรถยนต์ชาร์จยังไงป่ะเดี๋ยวพี่หมีจะไปสอนครับในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวในตอนเช้าพรุ่งนี้พี่หมีจะสอนครับแต่ว่าในคืนนี้นะครับพี่หมีจะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือนะครับการใช้งานของ Power Box รุ่น River Max รุ่นนี้นะครับมีขนาดแบตเตอรี่ให้เราใช้อยู่ที่ 576 วัตต์อาวเดี๋ยวพี่หมีจะพาพวกเราไปดูตารางกันก่อนนะครับพวกเราไปฝึกคำนวณกันด้วยจะได้คำนวณไปเนาะเดี๋ยวหลายๆคนก็มาถามว่าพี่หมีมันใช้แอร์ได้ไหมมันใช้แอร์ไม่ได้รุ่นนี้นะเพราะว่ามีไฟใช้ 576 วัตต์อาวนะครับ576 วัตต์อาวเวลาคำนวณออกมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูตารางการพี่หมีสอนคำนวณนะครับทุกคนจะได้คำนวณเป็นแล้วก็รู้ว่านะครับรุ่นนี้นะครับใช้งานได้แค่ไหนนะครับมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูตารางกันครับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆคนครับเมื่อคืนนี้พี่ Mhee Solarcell ก็นอนที่บ้านสวนนะครับโดยการนำเอา Power Box นะครับจาก EcoFlow รุ่นนี้แหละใช้จ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในบ้านสวนนะครับเมื่อคืนนอนหลับสบายมากครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างสามารถใช้งานได้ดีครับโดยการนำเอาไฟที่ได้จาก Power Box ตัวนี้แหละครับไปใช้งานครับทีนี้ครับทุกๆคนครับในเช้านี้พี่หมีจะมาสอนนะครับวิธีการชาร์จไฟเมื่อคืนนี้เราเอาไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับในตอนเช้าเราก็จะต้องชาร์จไฟเพื่อทำให้ Power Box หรือว่า Solar Box ตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่เต็มนะครับดังนั้นนะครับวิธีการชาร์จเนี่ยนะครับจะมีวิธีการชาร์จอยู่ 3 วิธีด้วยกันเดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตทบทวนนะครับวิธีที่ 1 กรณีที่เราอยู่ที่บ้านเราสามารถใช้ไฟบ้านของเรานั่นแหละครับ AC 210 โวลต์เสียบชาร์จได้เลยจะเป็นแบบ fast charge นะครับเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงก็จะเต็มนะครับวิธีที่2ครับในกรณีที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟเข้า Solar Box ได้นะครับวิธีที่3ครับถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่นะครับเราก็สามารถใช้ไฟรถยนต์ก็คือ DC 12 โวลต์นะครับในรถยนต์เนี่ยชาร์จได้นะครับในวันนี้พี่หมีจะสอนทั้ง 3 วิธีเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาดูวิธีการชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์กันก่อนนะครับว่ามีวิธีการชาร์จยังไงเสียบตรงไหนครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับนี่ก็คือในส่วนของตัว Solar Box นะครับช่องชาร์จของ Solar Box เนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ ตรงนี้คือช่องชาร์จนะครับเราเปิดขึ้นมา ด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับจะเป็นช่องเสียบชาร์จสำหรับ ไฟบ้านนะครับ AC 210 โวลต์ก็จะเขียนไว้นะครับ ส่วน ตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับอันนี้คือช่องเสียบสายชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์รวมทั้งนะครับช่องเสียบสายชาร์จของไฟรถยนต์ด้วยเป็นช่องเดียวกันเพราะเป็นไฟ DC นะครับอ่ะทีนี้นี่คือหน้าตาของสายชาร์จนะครับที่ได้มานะครับมันจะมีปลั๊กอยู่ปลั๊กนี้เรียกว่าปลั๊ก MC4 แผงโซลาร์เซลล์มันจะมีปลั๊กแบบนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เรียกว่าตัวผู้ตัวนี้เรียกว่าตัวเมียนะครับอันนี้ก็คือขั้วลบอันนี้ขั้วบวกครับอ่ะทีนี้วิธีการชาร์จก็ง่ายๆนะครับทุกคนเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับเอาสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไป นะครับเสียบเสร็จแล้วนะครับทีนี้เอาปลั๊กเนี้ยไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์อ่ะเดี๋ยวมาดูที่แผงโซลาร์เซลล์กัน นะครับนี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ทุกคนดูแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีปลั๊กอยู่2ปลั๊กเช่นเดียวกัน เห็นไหมเป็นปลั๊กประเภทเดียวกันก็คือปลั๊ก MC4 เห็นไหมครับ อ่ะเราเสียบเข้าหากันเลยครับขั้วลบเสียบเข้าขั้วลบก็คือตัวผู้เสียบเข้าตัวเมีย เห็นไหมครับ พี่หมีเสียบดูนะปึ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้วต่อมาขั้วบวกเสียบเข้าขั้วบวกนะครับก็คือตัวผู้ตัวเมียเหมือนกัน ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ ปล่อยให้นะครับไฟเนี่ย จากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยชาร์จเข้าไปนะครับตรงหน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วตอนนี้ไฟค่อยๆเพิ่มขึ้นมากี่วัตต์นะครับที่ชาร์จเข้าไปนะครับ ชั่วโมงในการชาร์จถ้าเป็นกรณีของแผงโซลาร์เซลล์นะครับทุกคน จะอยู่ที่ประมาณนะครับ3ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงเต็มนะครับแต่ว่าสะดวกสบายครับเพราะว่าสามารถชาร์จได้โดยที่นะครับเราไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จได้นะครับวิธีการชาร์จนะครับถ้าให้สะดวกทุกคน กรณีเราอยู่บ้านสวนหรือว่าอยู่เถียงนาเป็นประจำเนี่ยเรานะครับต่อสายไฟนี่อันนี้คือสายไฟโซลาร์เซลล์ต่อยาวๆเลยนะครับต่อสายไฟยาวๆเนี่ยขึ้นไปไว้ในตัวบ้านแล้วเอา power box หรือว่า solar box เนี่ยตั้งอยู่ในตัวบ้านของเรานะครับแล้วแผงโซลาร์เซลล์ตั้งข้างล่างอันนี้คือวิธีที่1นะหรือเอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นบนหลังคาแล้วก็ต่อสายยาวๆลงมานะครับเข้าไปที่ตัวบ้านนะครับแล้วก็เวลาจะชาร์จก็เสียบปลั๊กชาร์จนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการชาร์จวิธีอื่นกันบ้างนะครับว่า วิธีอื่นนั้นชาร์จยังไงครับไปดูกันครับ ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปครับเรามาดูวิธีการชาร์จไฟด้วยไฟรถยนต์กันบ้างซึ่งอันนี้เจ๋งที่สุดเลยนะสำหรับคนที่ชอบการขับรถนะครับหรือไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนะครับสามารถนำเอาไฟรถยนต์นี่แหละครับชาร์จไฟเข้า power box ได้ด้วยครับเดี๋ยวไปดูวิธีการชาร์จกันวันนี้พี่หมีจะสอนนะครับไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จไฟรถยนต์เข้า power box กันนะครับ ตรงด้านหน้า power box นะครับเราก็หันด้านข้างขึ้นมานะครับที่ด้านข้างทุกคนจะมีช่องเสียบสายชาร์จอยู่เห็นไหมครับช่องเหลืองๆนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับก็จะเป็น สายชาร์จรถยนต์ของ power box ทุกคนเห็นไหมเป็นปลั๊กบุหรี่นะครับ วิธีการชาร์จก็นำเอาสายชาร์จเสียบเข้าที่ตัว power box ซะก่อน ครับพี่หมีเสียบให้ดูนะ หลังจากนั้นครับเราก็นำเอาปลั๊กบุหรี่นั่นแหละไปเสียบที่ช่องเสียบปลั๊กบุหรี่ของรถยนต์ ครับซึ่งรถหลายๆรุ่นนะครับก็จะมีตำแหน่งของช่องเสียบบุหรี่แตกต่างกันออกไปบางรุ่นนะครับก็จะอยู่ที่คอนโซลหน้านะครับบางรุ่นก็อยู่ที่ด้านข้างนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับช่องเสียบบุหรี่อยู่ที่ด้านข้างทุกคนเห็นไหม นะครับจากนั้นครับเราก็นำเอาปลั๊กบุหรี่นี่แหละครับ เสียบเข้าไป นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ไฟรถยนต์เนี่ยนะครับ DC 12 โวลต์เนี่ยก็จะชาร์จเข้าที่ตัว Power Box ทุกคนดู ที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอ Power Box นะครับตอนนี้นะครับกำลังชาร์จไฟแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวดิจิตอลก็แจ้งตัวเลขออกมาว่าตอนนี้ไฟชาร์จเข้ามาประมาณ100 วัตต์นะครับ110 วัตต์บ้างนะครับ111 วัตต์บ้างนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ก็คือไฟชาร์จแล้วนะครับแล้วอย่างนี้นะครับเวลาที่เราจะขับรถไปแคมปิ้งนะครับหรือจะไปบ้านสวนแล้วกรณีที่เราลืมชาร์จไฟ power box มาจากบ้านนะครับเราก็เอาไฟรถยนต์นั่นแหละนะครับชาร์จเข้า power box นะครับเมื่อเราไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวไปในแหล่งแคมปิ้งแล้วนะครับหรือว่าเราไปถึงบ้านสวนเราแล้วเราก็เอา power box ลงไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการชาร์จด้วยไฟรถยนต์ครับสะดวกสบายมากครับเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งสุดๆเลยครับของ power box รุ่นนี้ครับ ทุกคนครับต่อไปครับเรามาดูไฮไลท์เลยของ Power Box รุ่นนี้กันนะครับ Power Box รุ่นนี้สามารถชาร์จไฟด้วยระบบการใช้ไฟบ้านได้ด้วยเราไม่จำเป็นต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับกรณีที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่เราไปเที่ยวแบบแคมปิ้งมาก็ดีหรือไปบ้านสวนมาก็ดีนะครับเราก็สามารถครับนำเอา Power Box เนี่ยมาต่อเข้ากับไฟบ้านแล้วก็ชาร์จไฟบ้านเข้า Power Box ได้ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นระบบ fast charge หมายความว่าไงหมายความว่าชาร์จเต็มเร็วมากครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเองเอาละครับเดี๋ยวพี่หมีจะสอนวิธีชาร์จนะครับไปดูกันเลยครับทุกคนเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็คือสายไฟสำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับเนี่ยฮะจะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบไฟบ้านเลยนะครับเราก็หันด้านข้างของ Power Box ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิด ช่องชาร์จนะครับ แล้วก็นำเอาปลั๊ก เสียบเข้าไปที่ตัว Power Box พี่หมีเสียบให้ดูนะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วคราวนี้เสียบชาร์จไฟบ้านเลย ปึ๊บ นะครับไฟบ้านเข้าเรียบร้อยทุกคนดูหน้าจอ เนี่ยครับไฟบ้านเข้าแล้วนะครับที่หน้าจอดิจิตอลเนี่ยก็จะโชว์ด้วยว่าตอนนี้ชาร์จไฟเข้ากี่วัตต์นะซึ่งไฮไลท์เลยก็คือ fast charge ครับเป็นระบบ fast charge ไฟเต็มเร็วมากครับใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนั่นเองครับนี่ก็คือความน่าใช้และก็ความคุ้มค่าของ Power Box ตัวนี้ทำให้พวกเราสะดวกสบายมากครับกรณีที่ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผงครับสามารถใช้ไฟบ้านได้ด้วยแต่ถ้าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์นั่นหมายความว่าเราประหยัดไฟแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟครับทุกๆคนครับ
ทุกคนครับนี่ก็คือตารางนะครับของตัวอย่างการใช้ไฟโดยการนำเอา Power Box นะครับจาก EcoFlow รุ่น River Max นะครับซึ่งมีไฟให้เราใช้รวมกันไม่เกิน 576 วัตต์อาวครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับว่า 576 วัตต์อาวที่มีให้เนี่ยสามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะครับทุกคนเครื่องใช้ไฟฟ้าแรกเลยนะครับสำหรับบ้านสวนหรือว่าบ้านเถียงนาที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพัดลมครับพัดลมเนี่ยส่วนใหญ่จะกินไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์นะครับเราใช้พัดลม 1 ตัวนะครับเปิด 6 ชั่วโมงก็เอา 45 วัตต์คูณด้วย 6 ชั่วโมงก็ใช้ไฟไปทั้งหมด 270 วัตต์อาวครับต่อมาครับเป็นหลอดไฟ LED ครับหลอดไฟ LED ถ้าเป็นบ้านสวนหรือว่าเถียงนาก็จะมีไฟหน้าบ้าน 1 ดวงไฟในบ้าน 1 ดวงนะครับหลอดไฟ LED 1 หลอดกินไฟเฉลี่ยอยู่ประมาณ 5 วัตต์นะครับเราใช้ 2 หลอดก็กินไฟไป 10 วัตต์นะครับเปิด 6 ชั่วโมงก็เป็น 10 วัตต์คูณด้วย 6 ชั่วโมงก็ใช้ไฟไปทั้งหมด 60 วัตต์อาวครับต่อมาครับเป็นในเรื่องของตัวมือถือทุกคนต้องพกมือถืออยู่แล้วนะครับเราชาร์จมือถือเนี่ยนะครับจะใช้ไฟประมาณ 5 วัตต์นะครับถ้าเราชาร์จ 2 เครื่องใช้ไฟไป 10 วัตต์นะครับชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มก็ 10 วัตต์คูณด้วย 2 ชั่วโมงก็ใช้ไฟไปทั้งหมด 20 วัตต์อาวครับต่อมาเป็นโทรทัศน์นะครับโทรทัศน์เนี่ยถ้าเป็นบ้านสวนก็สักจอ 25 นิ้วก็ได้นะครับกินไฟเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ 100 วัตต์นะครับเราเปิดดูโทรทัศน์สักประมาณ 2 ชั่วโมงก็กินไฟไปทั้งหมด 200 วัตต์อาวครับต่อมาครับเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับถ้าเราพกกล้องถ่ายรูปไปด้วยนะครับกล้องถ่ายรูปเวลาเราชาร์จแบตนะครับก็จะกินไฟประมาณ 10 วัตต์นะครับชาร์จ 1 ชั่วโมงเต็มก็กินไฟไปที่ 10 วัตต์อาวนะครับต่อมาครับเป็นในส่วนของตัว ไฟฉายคาดหัวนะครับเราก็ใช้ชาร์จแบตนะครับก็จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์ถ้าเราชาร์จก็ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มก็จะกินไฟไปประมาณ 5 วัตต์อาวนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งานในลักษณะของบ้านสวนหรือว่าบ้านเถียงนาที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับก็จะใช้ไฟทั้งหมดนะครับก็จะมีพัดลม 270 วัตต์อาวหลอดไฟ 60 วัตต์อาวมือถือ 20 วัตต์อาวโทรทัศน์ 200 วัตต์อาวกล้องถ่ายรูป 10 วัตต์อาวแล้วก็ไฟฉายคาดหัว 5 วัตต์อาวรวมกันแล้วอยู่ที่ 565 วัตต์อาวนะครับแต่ว่า Power Box นะครับจาก EcoFlow รุ่น River Max เรามีไฟให้ใช้ทั้งหมด 576 วัตต์อาวนะครับดังนั้นนะครับเราใช้ไป 565 อันนี้ก็คือเราก็จะใช้ได้นะครับนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้งานนะครับทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งทุกๆคนนะครับมาฝึกคำนวณกันอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของงานแคมปิ้งนะครับแคมปิ้งเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะใช้แตกต่างจากงานบ้านสวนนะครับพี่หมีก็ได้นะครับทำตารางการคำนวณของในส่วนของงานแคมปิ้งไว้ให้แล้วนะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอนะครับเอากลับไปนะครับเป็นตัวอย่าง guideline ในการใช้งานได้เลยครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือความสุขครับที่พี่ Mhee Solarcell นะครับได้มาสัมผัสนะครับกับบรรยากาศนะครับของธรรมชาตินะครับมาท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนะครับแล้วก็มาทำสเต็กนะครับแล้วก็ย่างในส่วนของตัวไส้กรอกนะครับแล้วก็นะครับอันนี้พี่หมีทำในส่วนของตัวมันญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าพี่ Mhee Solarcell เองเนี่ยเป็นคนที่รักและก็ชื่นชอบในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับพี่หมีก็เลยนะครับนำเอาความรู้เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับมาประยุกต์ใช้กับในส่วนของตัว Power Box Power Box ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับเป็น Power Box แบบพกพาได้จาก EcoFlow รุ่น River Max นะครับจุดเด่นเลยรุ่นนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับเห็นไหมฮะพี่หมีสามารถยกไปยกมาแล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับตัวนี้นะครับพี่หมีก็นำมานะครับสำหรับใช้เปิดพัดลมเปิดหลอดไฟนะครับเปิดโน้ตบุ๊กชาร์จกล้องชาร์จเครื่องบินโดรนนะครับท่องเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยได้สบายมากเลยครับนี่ก็คือความสุขครับจากการเอาความรู้เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เอามาใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองครับอะไรครับทุกคนสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับใครนะครับที่นะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับหรืออยากจะนำเอาโซลาร์เซลล์ไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบไหนครับก็สามารถทักทายมาหาทีมงานของพี่หมีได้เลยนะครับทุกคนครับ
ทุกคนครับก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับพี่หมีมีข่าวดีมาบอกครับ Power Box จาก EcoFlow รุ่น River Max รุ่นนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโดยทางสปอนเซอร์รายการของพี่หมีนะครับบริษัท Motor Home and Caravan ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมสำหรับรถบ้านรวมทั้งอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ Power Box รุ่นนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 21,999 บาทนะครับ ถ้าหากทุกคนแจ้งว่าได้รับคำแนะนำมาจากช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ จะได้รับกระเป๋าสะพายข้างสำหรับใส่ Power Box รุ่นนี้ฟรี 1 ใบนะครับ โดยกระเป๋ามีมูลค่าสูงถึง 2,400 บาทนะครับ ซึ่งนะครับพี่หมีขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ากระเป๋าที่แถมเนี่ยเท่มากๆ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ เอาละครับทุกคนครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้นะครับนวัตกรรมประหยัดพลังงานจาก Power Box รุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ อยากรู้เรื่องของตัวสเปคนะครับแบบลึกๆเลยขั้นตอนการใช้งานแบบลึกๆก็เดี๋ยวทักไลน์เข้ามาปรึกษากับทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับหรือทักไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้เลยครับที่ไลน์ ID @AECBand เขียนติดกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ